สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ล่าสุดมีรายงานทางทหารที่น่าตกใจหลุดออกมาครับว่า ถ้าเครื่องบินล่องหนที่แพงที่สุดในโลก อย่าง เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐ ที่ใครๆก็บอกว่าไร้เทียมทาน จู่ๆกลับถูกล็อกเป้าและสอยร่วงลงมาเหมือนนกปีกหัก โดยระบบป้องกันภัยทางอากาศที่โลกแทบไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน สถานการณ์โลกจะพลิกผันไปขนาดไหน ล่าสุดอิหร่านกำลังซุ่มเงียบ เตรียมงัดไม้ตายก้นหีบที่เรียกว่า Air Shield หรือเกราะป้องกันภัยทางอากาศแบบหลายชั้น ออกมาท้าชนกับกองทัพของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ งานนี้ใครจะอยู่ใครจะไป และความลับของเกราะวิเศษที่อิหร่านคุยโวว่ามองเห็นแม้กระทั่งวิญญาณของเครื่องบินสเตลนั้น คือของจริงหรือแค่ราคาคุย เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้สถานการณ์ในตะวันออกกลางต้องบอกว่าเดือดประหลอดแตกครับ ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก นี้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ ได้ส่งสัญญาณความพร้อมทางทหารในภูมิภาคนี้สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ข้อมูลด้านความมั่นคงระบุว่า กองกำลังสหรัฐกำลังเพิ่มระดับความพร้อมรบ หรือ readiness ในตะวันออกกลาง แม้ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐจะยังไม่ออกมายืนยันต่อสาธารณะ ว่าจะมีการโจมตีเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรือไม่ แต่ความเคลื่อนไหวนี้ทำให้อิหร่านนั่งไม่ติดครับ สื่อของรัฐบาลอิหร่านเองก็ออกมาประกาศเสียงดังฟังชัดว่า ตอนนี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศทั่วประเทศของพวกเขาอยู่ในสถานะเตรียมพร้อมสูงสุด เพื่อรอรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ แต่จุดที่ทำให้คนทั้งโลกจับตามองคือ นักวิเคราะห์ฝั่งตะวันตกเริ่มเสียงแตกครับ ฝั่งหนึ่งบอกว่า เอฟ สามสิบห้า และ บี ทู Spirit ของอเมริกา จะบินผ่านน่านฟ้าอิหร่านได้สบายๆ แต่อีกฝั่งกลับเตือนว่าอย่าประมาทพญาอินทรีแห่งเปอร์เซีย เพราะอิหร่านอาจมีของดีที่ซ่อนไว้ และอาจทำให้สหรัฐต้องเจ็บตัวหนักที่สุด วันนี้ผมเลยไปเจาะลึกข้อมูลเปรียบเทียบหมัดต่อหมัด ระหว่างคำกล่าวอ้างของสื่อรัฐบาลอิหร่าน กับบทวิเคราะห์จากฝั่งตะวันตก มาดูกันว่าไพ่ลับที่อิหร่านถืออยู่คืออะไรกันแน่ เรามาเริ่มกันที่หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ครับ นั่นคือระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่าน ที่เปรียบเสมือนโล่หรือ Air Shield ของพวกเขา สิ่งแรกที่เราต้องเคลียร์กันให้ชัดก่อนคือเรื่องของระบบ เอส สี่ร้อย ครับ หลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากว่า ตกลงอิหร่านมี เอส สี่ร้อย ของรัสเซียหรือยัง เพราะมีสื่อหลายสำนักคาดการณ์กันไปต่างๆ นานา ตรงนี้ผมขอแยกแยะข้อเท็จจริงออกมาเลยนะครับ จนถึงวันนี้ยังไม่มีการยืนยันต่อสาธารณะที่เชื่อถือได้ ว่ามีการติดตั้งระบบ เอส สี่ร้อย เพื่อใช้งานจริงในอิหร่านครับ แม้ว่าอิหร่านจะอยากได้หรือมีความสัมพันธ์อันดีกับปูตินแค่ไหน แต่ในทางยุทธวิธีเรายังไม่เห็นหลักฐานที่ชัดเจน แต่สิ่งที่ยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือระบบ เอส สามร้อย ครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบหก รัสเซียได้ส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สามร้อย ให้กับอิหร่านจนครบถ้วนตามสัญญา ซึ่งนี่คือหนึ่งในไม่กี่องค์ประกอบที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ และยังคงเป็นกระดูกสันหลังในการป้องกันน่านฟ้าของอิหร่านมาจนถึงวันนี้ครับ ทีนี้ถ้า เอส สามร้อย คือของเก่า แล้วอะไรคือของใหม่ที่ทำให้อเมริกาต้องกังวล คำตอบคือระบบที่อิหร่านพัฒนาขึ้นเองครับ นั่นคือบาวา สามเจ็ดสาม และขีปนาวุธคู่ใจที่ชื่อว่าไซยัดสี่ ข้อมูลจากฝั่งอิหร่านระบุว่า ขีปนาวุธไซยัดสี่นี้ไม่ใช่จรวดธรรมดาครับ มันถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า หรือพวกเครื่องบิน stealth อย่าง เอฟ สามสิบห้า โดยเฉพาะ แหล่งข่าวทางทหารของอิหร่านอ้างว่า ระบบนี้สามารถตรวจจับ ล็อกเป้า และทำลายเป้าหมายที่บินด้วยความเร็วสูง และมีคุณสมบัติอำพรางตัวได้ แต่ในทางกลับกัน นักวิเคราะห์ฝั่งตะวันตกยังคงมองเรื่องนี้ด้วยความขังขลาครับ พวกเขาบอกว่าการเคลมสเปคในกระดาษ กับผลงานในสนามรบจริงมันคนละเรื่องกัน เพราะยังไม่เคยมีข้อมูลการรบจริง หรือ Combat Data มายืนยันว่าไซยัดสี่จะสอย เอฟ สามสิบห้า ร่วงได้จริงไหม แล้วฝั่งผู้ท้าชิงอย่างสหรัฐล่ะครับ มีอะไรบ้าง แน่นอนว่าพระเอกของงานนี้คือแพลตฟอร์มล่องหน หรือ Stealth Platforms อย่างเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ทู Spirit และเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ที่ถูกออกแบบด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อเจาะทะลุเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศที่หนาแน่นโดยเฉพาะ ส่วนเจ้าเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นใหม่อย่าง บี ยี่สิบเอ็ด Raider ที่หลายคนรอลุ้นนั้น ข้อมูลล่าสุดระบุว่ายังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบ และยังไม่พร้อมปฏิบัติการเต็มรูปแบบครับ จุดที่น่าสนใจที่สุดคือการปะทะกันของข้อมูลครับ นักวิเคราะห์ตะวันตกหลายคนยอมรับว่า แม้เทคโนโลยีของอิหร่านอาจจะไม่ได้ล้ำหน้าเท่าสหรัฐ แต่ปริมาณและความซับซ้อนของระบบป้องกันภัยที่อิหร่านวางไว้แบบขนมชั้น หรือซ้อนกันหลาย layer มันจะทำให้ต้นทุนการโจมตีของสหรัฐสูงขึ้นอย่างแน่นอนครับ แต่คำถามคือสูงขึ้นเท่าไหร่ ตรงนี้แหละครับที่ยังไม่มีใครตอบได้ชัดเจน ผมอยากชวนวิเคราะห์ต่อแบบนี้ครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น การป้องกันภัยทางอากาศก็เหมือนการเล่นฟุตบอลครับ อิหร่านคือทีมที่เน้นเกมรับ อุดประตูแน่นหนา มีกองหลังหลายชั้นทั้ง เอส สามร้อย ของรัสเซีย และบาวา สามเจ็ดสาม ของตัวเอง ส่วนอเมริกาคือทีมบุกที่มีกองหน้าตัวจี๊ดลีลาแพรวๆอย่าง เอฟ สามสิบห้า
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าอิหร่านไม่ได้ต้องการชนะด้วยการยิงเครื่องบินสหรัฐให้ร่วงทุกลำครับ แต่เป้าหมายของอิหร่านคือการทำให้สหรัฐรู้สึกว่าถ้าจะบุกเข้ามาต้องจ่ายแพงนะ อาจจะต้องแลกด้วย เอฟ สามสิบห้า สักลำสองลำ หรือเสี่ยงที่นักบินจะถูกจับเป็นเชลย ซึ่งแค่ภาพเครื่องบินสหรัฐราคาหลายพันล้านร่วงลงพื้น ก็เพียงพอที่จะทำให้ความน่าเชื่อถือของกองทัพสหรัฐสั่นคลอนไปทั่วโลกแล้วครับ โอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนเกมวัดใจเลยนะครับ เพราะเทคโนโลยี stealth ของสหรัฐนั้น หลักการคือการทำให้เรดาร์ศัตรูมองเห็นเป็นแค่นกตัวเล็กๆ หรือมองไม่เห็นเลย แต่ทางอิหร่านก็แก้เกมด้วยการพัฒนาระบบเรดาร์ย่านความถี่ต่ำที่อ้างว่าสามารถตรวจจับวัตถุ stealth ได้ แหม แต่การเห็นว่ามีอะไรบินมา กับการล็อกเป้าเพื่อยิงจรวดใส่มันได้แม่นๆ นี่มันคนละเรื่องกันนะครับ เหมือนเรารู้ว่ามียุงในห้องมืด แต่ตบมันไม่โดนนั่นแหละครับ นี่คือโจทย์หินที่อิหร่านต้องพิสูจน์ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นอะไรครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าในโลกยุคใหม่ การพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอครับ ดูอย่างอิหร่านสิครับ ถูกคว่ำบาตรมาเป็น สิบ สิบ ปี ซื้อของใครก็ยาก แต่เขากลับพลิกวิกฤตเป็นโอกาส หันมาพัฒนาอาวุธเองจนกลายเป็นเบอร์ใหญ่ของภูมิภาคได้ การมีของที่ตัวเองสร้างมันทำให้ข้าศึกคาดเดายากครับ เพราะสเปคมันไม่ได้มีขายในตลาดทั่วไป ไม่มีคู่มือให้อ่าน นี่แหละครับคือความน่ากลัวของความไม่แน่นอน หรือ Fog of War สรุปนะครับ เรื่องราวของ Air Shield อิหร่านปะทะ เอฟ สามสิบห้า สหรัฐครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธครับ แต่มันคือการงัดข้อทางการเมืองและจิตวิทยา ข้อแรก อิหร่านกำลังใช้กลยุทธ์เม่นพองขนครับ คือทำให้ตัวเองดูอันตรายที่สุด เข้าถึงยากที่สุด ด้วยการผสมผสานระบบอาวุธเก่าจากรัสเซียอย่าง เอส สามร้อย เข้ากับนวัตกรรมใหม่ที่ตัวเองสร้างอย่างบาวา สามศูนย์เจ็ด และไซยาด สี่ เพื่อส่งสัญญาณไปถึงทรัมป์ว่าอย่าเสี่ยงดีกว่า ข้อ สอง แม้ตะวันตกจะมองว่าขีปนาวุธไซยาด สี่ อาจจะโม้เกินจริง เรื่องการยิง เอฟ สามสิบห้า แต่ในทางยุทธศาสตร์ ความไม่แน่นอนนี้แหละคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดครับ เพราะตราบใดที่สหรัฐยังไม่กล้าพิสูจน์ด้วยการส่งเครื่องบินเข้าไปจริง ๆ อิหร่านก็ยังถือไพ่เหนือกว่าในแง่ของการป้องปราม และข้อสุดท้ายสำหรับสหรัฐการใช้ เอฟ สามสิบห้า และ บี ยี่สิบ เจาะเข้าไปนั้นทำได้แน่ครับ แต่ความสูญเสียแม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจจะไม่คุ้มค่ากับผลลัพธ์ทางการเมือง ดังนั้นเกมนี้จึงอาจจะจบลงที่การดูเชิง และการแสดงแสนยานุภาพมากกว่าการเปิดสงครามเต็มรูปแบบจริง ๆ ครับ เดี๋ยวผมสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดให้ฟังอีกครั้งนะครับในเวลาสั้นๆ หนึ่ง. อิหร่านประกาศเตรียมพร้อมสูงสุด และอ้างว่ามีระบบ Air Shield ที่จัดการเครื่องบิน Stealth ได้ โดยมีพระเอกคือระบบบาวา สามศูนย์เจ็ด และจรวดไซยาด สี่ สอง. ข้อเท็จจริงคืออิหร่านมี เอส สามร้อย แน่นอนตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แต่ เอส สี่ร้อย ยังไม่มีการยืนยัน และ บี ยี่สิบเอ็ด ของสหรัฐก็ยังไม่พร้อมรบ สาม. นักวิเคราะห์ตะวันตกมองว่าอิหร่านอาจจะหยุดสหรัฐไม่ได้ทั้งหมด แต่สามารถทำให้สหรัฐเจ็บตัวและเสียต้นทุนมหาศาลได้ สี่. หัวใจสำคัญคืออิหร่านใช้เทคโนโลยีที่พัฒนาเองมาปิดจุดอ่อนทำให้สหรัฐประเมินความเสี่ยงได้ยาก และ ห้า. สถานการณ์ตอนนี้คือการวัดใจว่าทรัมป์จะกล้าแลกความเสี่ยงนี้หรือไม่เพื่อผลประโยชน์ในตะวันออกกลาง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย สงครามไม่มีผู้ชนะ มีแต่ผู้สูญเสีย และความรู้คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด สวัสดีครับ